อยากจะทดลองเข้าสู่โลกเสมือนหรือ Metaverse จะเริ่มต้นยังไง วันนี้ผมโก้ LifeHack สามหกศูนย์ จะพาทุกคนมาเปิดโอกาสในการเข้าสู่โลกแห่ง Metaverse ในเฟสนี้ด้วยกันนะ แน่นอนว่าหลายคนได้ฟังไปหลายคลิปแล้วนะฮะ แล้วก็เริ่มเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เฮ้ย Metaverse มันเป็นอะไร มันเป็นยังไง แล้วก็ มันจะมีหน้าตาในอนาคตยังไงนะครับ แล้วสำหรับเฟสนี้หรือว่าในปัจจุบันนี้เราอยากจะเริ่มต้นเรียนรู้ Metaverse หรือเริ่มต้นที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์กับมันเนี่ย เราจะ เริ่มต้นยังไง หรือเข้าไปที่ไหน มันไม่มีเว็บให้ทดลอง Metaverse โดยตรงนะฮะ แต่ว่าทาง LifeHack สามหกศูนย์ เราได้มีพื้นที่ใน Metaverse เล็กๆของเรานะครับ ซึ่งกำลังขยายตัวมากขึ้นและมากขึ้น เพราะว่ามีผู้คนเข้ามารวมตัวกับเรามากขึ้นและมากขึ้นทุกวัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณสนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในการเริ่มต้น ความเป็น Metaverse นะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพา มารู้จักกับ activity ที่เราสามารถทำได้ในปัจจุบันเพื่อทำให้เห็นภาพของ Metaverse ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันแรกก็คือ Virtual Classroom นะฮะ ตอนนี้เราเปิด คลาสเรียนหลายคลาสนะฮะที่เป็น Virtual Classroom นะครับ ซึ่งอาจารย์จากมหาลัยต่างๆ ก็เข้ามาใช้ห้องประชุม เพื่อ สอน นิสิตนักศึกษานะครับ ในการที่จะเรียนวิชาต่างๆ ใน คลาสเรียนปกติที่ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนในห้องเรียน ในมหาลัยได้ก็ใช้คลาสเรียนที่เป็น virtual นะครับ ในการที่จะให้ น้องๆนักศึกษาได้เข้ามาเรียน แล้วก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลก Metaverse ไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ อันที่สองก็คือ Meeting Room ฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับประชุม หลายคนมีธุรกิจหรือหลายคนอยากจะ ประชุมทีมงานหรือว่าประชุม ออฟฟิศนะครับ แต่ว่าปัญหาของหลายๆคนก็คือว่า พนักงาน work from home แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วย จะต้องให้ ตีรถเข้ามาในกรุงเทพ เพื่อจะมาประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็เสียทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะนั้นเนี่ย meeting room ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับ ออฟฟิศต่างๆ หรือว่าทีมงานที่จะเข้ามาประชุมร่วมกัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นหน้า คุณจะได้พูดคุย คุณจะได้คุณสามารถที่จะ แชร์ slideshow เพื่อให้เห็น งานที่ดำเนินไป หรือคุยงานได้อย่าง flow ที่มันชัดเจน แล้วก็ทุกอย่างเราสามารถที่จะ support ได้ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าเป็นเอกสารต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ support ในเรื่องของ การประชุมงานที่จะเกิดขึ้นในในโลก virtual นะครับอ่าอันที่สามก็คือ virtual office อันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าหลายออฟฟิศได้ทำการ อพยพตัวเองนะฮะเข้ามาสู่ Metaverse แล้วนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศหรือในโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆในโลกนี้นะฮะ เขามีออฟฟิศ virtual เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยดำเนินชีวิตหรือเข้างาน ที่บ้านนะฮะ work from home แต่ work แต่แต่เวลา work เนี่ยเข้ามา work work ใน virtual office นะครับ ก็คือเอ่อ เจ้านายสามารถที่จะเดินตรวจงาน พนักงานได้ หรือสามารถที่จะนัดคุยงานประชุมงาน หรือ อดูได้ว่าใครทำงานอยู่หรือเปล่า อาจจะบางคน work from home แล้วก็ งานไม่เคลื่อนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย virtual office ก็จะตอบโจทย์สำหรับตรงนี้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เข้ามาทดแทนในเรื่องของการ work from home แล้วก็ทำให้สังคมมันหายไป นะเพราะฉะนั้น virtual office ก็จะ ทำขึ้นมาในรูปแบบที่มันเป็น ออฟฟิศแต่ว่ายืดหยุ่นมากกว่านะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ virtual event นะฮะอย่างที่ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่เราได้จัด virtual event ไปในเรื่องของ Finding Glory Star นะครับก็จะเป็นกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนะครับทำให้คนที่สนใจเรื่องของ Metaverse ได้เข้ามา สัมผัส ประสบการณ์ในการเข้าสู่ Metaverse ว่าเฮ้ยใน Metaverse เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง หรือในแพลตฟอร์มที่เรากำลังใช้งานอยู่เกี่ยวกับ Metaverse เนี่ยมันสามารถเอาไป adapt เอาไปใช้งานไปต่อยอดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณได้บ้างนะครับ แล้วก็ในช่วงเฟสถัดไปหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีของในส่วนของการเปิดร้านเปิดบูธขายของนะครับนึกภาพถึง Impact Arena ที่เป็นฮอลล์ใหญ่ๆ แล้วก็มีบูธต่างๆมา วางขายสินค้า ซึ่งในอนาคตเราก็จะทำอย่างนั้นด้วยนะเพื่อให้เห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นสังคมที่ สามารถที่จะพัฒนาและต่อยอด ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของออฟฟิศหรือในเรื่องของแค่ตัวบุคคล แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันจะหมุนเวียน แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเคลื่อนที่ไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ แจ้งเข้ามาได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้พาท่านเข้าไปทัวร์นะครับ อ่า นี่ก็เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะใช้คำว่าเกิดขึ้นแล้วเลยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใน Metaverse ของเราใน LifeHack สามหกศูนย์ นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ เข้ามาร่วมจอยกับเราได้นะครับ แล้วก็ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เรานะฮะสาม LifeHack สามหกศูนย์ นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ LifeHack สามหกศูนย์ ด้วยเพื่อคุณจะไม่พลาดจาก คลิปดีๆที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณทุกๆสัปดาห์ครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ